สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถสวยป้ายแดงนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับทำไมต้องบอกว่าป้ายแดงนะครับคันนี้นะพี่ๆนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 2023 ปีนี้เลยนะครับพี่ๆนะไมล์เพียง 10,000 กว่าโลนะครับสำหรับ XPANDER Cross ตัวนี้นะครับรถปี 2023 ตัวท็อปสุดสวยมากๆ สภาพใหม่มากๆนะครับพี่ๆนะใครที่กำลังหาป้ายแดงสักคันนะครับพี่ๆนะอย่าพึ่งนะครับถ้ายังไม่ได้เห็นคลิปนี้ครับลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับถูกกว่าออกห้างป้ายแดงแสนกว่าบาทนะครับพี่ๆนะสวยมากๆแถมเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับเดี๋ยวสภาพเป็นยังไงกันบ้างผมพาไปชมแบบเรียวๆกันเลยนะครับแบบคนที่ดูมาดูรถคันหนึ่งเขาดูกันนะครับดูตรงไหนกันบ้างสภาพเป็นยังไงกันบ้างราคาเท่าไหร่นะครับส่วนเลขไมล์ราคานะผมขึ้นให้ตรงนี้หมดแล้วนะครับไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองโอ้โหโคตรสุดนะครับพี่ๆนะคันนี้ซื้อมาปุ๊บล้างปุ๊บตั้งขายได้เลยเพราะว่ามันไม่ต้องเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่ารถมันไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวนะพี่ๆนะนิดเดียวก็ไม่มีคันนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวไปชมตัวรถกันเลยดีกว่านะครับนะ นี่เลยเริ่มกันที่ล้อแม็กนะครับแม็ก เดิมโรงงานต้องบอกว่าแม็กเดิมโรงงานจริงๆนะครับดูครับสภาพโคตรสวยโคตรสุดนะครับผ้าเบรกใช้ไปนิดเดียวเองนะครับ ยางก็เป็น Eco Pilot นะครับนะนี่เลยก็จะประมาณนี้แม็กขอบ 17 นะครับพี่ๆนะแม็กขอบ 17 นี่ยางปี 2023 นะครับยางปี 23 เลยนะ โคตรสวยโคตรใหม่นะครับใช้งานได้อีกยาวๆนะครับเอาไปเลย 50,000 60,000 70,000 โลสบายๆนะครับสำหรับยางตัวนี้นะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะเราเป็นยางปีนี้ด้วยอย่างรถก็เป็นรถปีนี้นะครับนะดูด้านข้างโอ้โห ด้านหน้านะครับนี่ครับด้านหน้าส่วนชุดด้านบนนี้ก็จะเป็น daylight นะครับผมเปิดไว้อยู่นะมันจะเป็นกระพริบแบบนี้นะครับถ้าผ่านกล้องนะนี่ถ้ามันเป็น LED ที่เป็น daylight มันจะกระพริบเรื่องปกตินะครับพี่ๆนะแต่ถ้าเราดูด้วยตาเปล่ามันไม่กระพริบนะ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นเลนส์ลูกแก้วโปรเจคเตอร์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อย่างสุดนะไฟสูงไฟต่ำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับพี่ๆนะชุดแต่งด้านหน้านะครับเป็นสไตล์ cross นะครับก็คือมีคิ้วซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะครับถ้าเป็น cross นะ นี่นะครับรอบคันนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยโลโก้สีโครเมียมนะครับเป็นป้ายมหาสารคามนะเดี๋ยวโอนย้ายเปลี่ยนกรุงเทพทางร้านเราจัดการให้หมดโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับจัดไฟแนนซ์รับรถอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้หมดเรื่องป้ายทะเบียนนะแล้วก็เครื่องยนต์ดูครับนี่คือรถใหม่ นี่คือรถป้ายแดงนะนี่คือรถป้ายแดงดูครับทุกอย่างแบบโอ้โหผมไม่แบบ ปล่อยมาได้ไงนะรถแบบนี้สภาพสวยมากๆเสียดายแทนเจ้าของเก่านะนี่นะครับแต่เขาอาจจะมีเหตุจำเป็นนะก็แล้วแต่นี่อยู่ที่เหตุผลส่วนบุคคลนะครับดูครับกล่อง ABS นะครับทุกอย่างใหม่มากๆสภาพสวยมากๆนะครับน็อตต่างๆน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตด้านบนด้านล่างทุกอย่างเดิมหมดนะครับหัวโช้คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สภาพแบบ ใหม่อ่ะพี่ๆนะรถใหม่เลยผมถึงเรียกเลยว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับที่ใครกำลังหาป้ายแดงอยู่อย่าพึ่งนะครับพี่ๆนะคันนี้ถูกกว่าออกห้างแสนกว่าบาทเลยนะครับพี่ๆนะลองมาดูตัวจริงก่อนนะครับ นี่ครับดอกยางนะครับร่องโคตรลึกนะครับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนคิ้วซุ้มล้อแล้วก็ ถ้าโฉมนี้นะ พวกคิ้วขอบบันไดข้างแบบนี้มันจะมีแผ่นสีเขาเรียกว่าสีบรอนซ์แบบนี้แปะติดมาด้วยนะ มันให้ดูเขาเรียกอะไรมีมิติยิ่งขึ้นสวยงามยิ่งขึ้นนะครับพี่ๆนะแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้เลยแล้วก็คิ้วรีดน้ำนะครับนี่เลยเป็นโครเมียมหมดเลยนะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับคิ้วกันสาดมีมาให้มีแร็กหลังคามาให้นะครับมาดูด้านในกันนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้โหด้านในนะนี่ผมเปิดไฟไว้ก่อนนะผมขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งมันจะได้เสียงไม่ดังนะ เวลาเปิด daylight แล้วเราแบบไม่ได้ติดเครื่องนะเปิดไฟไว้แบบเนี้ยมันจะเตือนแบบนี้นะครับพี่ๆนะเป็นระบบของตัวรถมันพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แบบนี้เลยครับนะพวงมาลัยนี่พี่ๆรู้ไหมเหมือนอะไรเหมือนปาเจโร่เลยรูปทรงเดียวกันเลยนะครับนะแล้วก็ปุ่ม Engine Start นะครับอยู่ตรงนี้ครับ Traction Control Auto Start Stop มีครบนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับและที่สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับโฉมล่าสุดรู้ไหมพี่ๆอะไรเป็นเรื่องใหญ่เลยนะก็คือเบรกมือได้แบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับปกติโฉมเก่าจะเป็นอะไรนะดาบพระเจ้าตากนะหรือดาบบางระจันก็แล้วแต่นะเป็นด้ามมาเลยนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะกล้องถอยมีมาให้นะครับแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นทุกอย่างเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะครับต่อได้เลยนะครับสบายๆเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับสีดำๆออกอมน้ำเงินนิดนึงเพราะว่าเนี่ยครับพวกด้านหน้าตรงนี้แทชบอร์ดตรงนี้นะครับมันเป็นแบบนุ่มนะแบบนุ่มแล้วก็เป็นเหมือนหนังสีน้ำเงินนะครับรวมถึงด้านข้างนี้ด้วยนะครับเนี่ยนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยครับทำมาดีทำมาดีนะครับสำหรับ Xpander โฉมล่าสุดโฉม Minor Change ตัวนี้นะครับ นี่เลยด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับพี่ๆนะโอ้โหกว้างนะครับเนี่ยเบาะอย่างที่บอกเลยด้านหลังเห็นชัดเลยเพราะแสงมันเข้านะเป็นสีดำตัดด้วยน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับนะแล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยด้านล่างนั้นนะครับแล้วก็มีตัวดูดลมแอร์นะครับจากด้านหน้ามาปล่อยด้านหลังบอกเลยว่าเย็นสบายผม test ไว้หมดแล้วแอร์คือเปิด เย็นทั้งคันเพราะรถมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันก็กว้างนะภายในแต่คือรถมันสั้นกว่า SUV ทั่วไปนะแล้วก็ไฟท้ายเดี๋ยวผมลืมเปิดให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง นะแบบเรียวๆกันไปเลยนะพี่ๆนะนี่ครับเปิดไว้ตรงนี้ครับ เรามาดูไฟท้ายกัน โคตรสวยนะนี่คือไฟท้ายที่เป็นแบบ LED โอ้โหโคตรสุดนะดูมันเป็นอะไรค้อนทอค้อนเหรอยังไงผมไม่เข้าใจนะว่าเป็นรูปทรงอะไรนะนี่ก็สวยมากเลยนี่ครับ Xpander Cross นะครับมีกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะครับไฟป้ายทะเบียนสีขาวมาเปิดฝาท้ายกันนิดนึง ฝาท้ายเป็นแบบ manual อยู่นะครับ manual อยู่นะแล้วก็นี่เบาะผมพับให้เรียบร้อยครับก็คือเอาไปแคมปิ้งนะไปนั่ง เขาเรียกอะไรไปนั่งตามลานกลางเต็นท์อะไรแบบนี้โอ้โหชิลๆเลยมีไฟให้ใช้นะครับนี่มีปลั๊กเสียบนะครับตรงนี้นะหัวแปลง USB อะไรก็หามานะครับก็สามารถนั่งได้แบบ2คนหรือเอาปูผ้านวมนอนชิลๆเลยเบาะด้านหน้ามันพับได้อีกไง สบายครับพี่ๆนะเป็นรถอนเนกประสงค์อีกคันหนึ่งที่เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวนะ ยิ่ง Xpander นี่ผมบอกเลยมันก็ไปได้ทุกจังหวัดแล้วครับพี่ๆนะแล้วก็ไปต่างจังหวัดไม่เหนื่อยด้วยเครื่องมันก็แรงนะครับพี่ๆนะเครื่องมันไม่ได้อีโคคาร์ครับมันก็แรงอยู่นี่เลย เหมาะนะครับเหมาะสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กหรือขนาดกลางนะไม่ถึงกับขนาดใหญ่นะครับพี่ๆนะขนาดใหญ่ก็ต้องไปพวก ฮุนได H1 หรือประมาณ อินโนวาพวกนู้นดีกว่านะครับพี่ๆนะแต่ขนาดเล็กขนาดกลางผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเสาอากาศก็แบบครีบฉลามนะสปอยเลอร์หลังก็พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาให้นี่คือสภาพรอบคันนะครับสีสวยเดิมโรงงานทุกจุดนะครับพี่ๆนะยังไงก็ คลิปนี้ก็รีวิวแบบเรียวๆให้พี่ๆได้ดูนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอยากดูรถรุ่นไหนหรืออยากได้รถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้นะพี่ๆนะถ้ามีที่ร้านเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมให้ฟังนะครับนะก็ยังไงก็คลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ